ครั้งเดียวเห็นผลลัพธ์ค่ะ ชื่อฝ้ายนะคะ อายุ 40 ค่ะ คือไขมันมันไม่ไปสักทีอะค่ะ มันเป็นจุดบางจุดบางส่วนที่เราเอาไม่ลงจริงๆ ก็เลือกที่จะมาดูดไขมันออก ไม่ได้ดูไว้หลายที่เลยดูไว้ที่เดียวเลยที่นี่ เพราะว่าเคยมาดูดเหนียงแล้วค่ะ แล้วมันก็ออกจริงค่ะ มันก็เห็นเลยว่ามันก็ออกจริงค่ะ เพราะเราทำ sexy line ด้วยใช่ไหมคะ ก็เห็นเป็นลายเลยอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอน่ารักมากค่ะ คุณหมอใจดีมาก ถ้าเพื่อนๆหรือใครที่เอาไม่ลงจริงๆ หรือว่าสนใจที่จะดูดไขมันก็เลือกกับคุณหมอลูกหนูก็มั่นใจค่ะ ตอบโจทย์